เกมอะไรเนี่ย เกมที่มันเป็นแบบว่าร้องแข่งร้องเพลงอ่ะ
หรอ
เราต้องกดเอาอ่ะ
ตอนตอนตอนนี้ฉัน stream แล้วนะ สวัสดีครับทุกคน
อ่าฮะ
เฮ้ยมีใครดูวะแป๊บ แป๊บ แป๊บทำแป๊บเดียว
สวัสดี
เฮ้ย
นายนาย stream ในโทรศัพท์เหรอ
stream คอมนะคอม
อ๋อคอมลงลงลง YouTube เหรอ
ใช่นะ มังอะนะ คือว่าผิด ไม่รู้
สวัสดี
เออว่ะ ไม่รู้อะเฮ้ยไม่รู้
ตอนนี้เรา
สวัสดีครับทุกคน อ่าโอเคมายัง stream ใน YouTube แน่เนอะ stream ใน YouTube ไปไปเลยไหมเซฟ
อ่าตอนกัปตันนะ add ชื่อเรายังอ่ะ
ชื่อว่าอะไร
ชื่อเราเราเรา add ชื่อกัปตันเข้าไปในลิงก์แล้ว
แล้วแกชื่อว่าอะไรเหรออ๋อไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อว่า N เราเล่นรหัสพร้อมมาดิ M O N O อ่ะ
เดี๋ยวฉัน โอเคเดี๋ยวฉัน add ไป add ไปแล้ว
อ่ากับนายชื่ออะไรอ่ะ
R U O K สามห้าเก้าสามศูนย์ศูนย์เกมเกมไม่เพื่อนเกิดคนฉันฉันฉันมีฉันมีเพื่อนร้อยร้อยหกสิบห้าคนฉันมีเพื่อนตอนนี้เยอะมากร้อยร้อยหกสิบห้าคน
ดูชื่อกัปตันก่อน กัปตันจะลองกัปตันจะเล่นเกมอะไรอ่ะ
เขามา stream อยู่จริงๆเมื่อวะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ
ฮะ
กัปตันจะเล่นเกมอะไรอะ
map อะนะ
หรือจะเล่นเกมนี้อ่ะมันแข่งด้วยกันได้
เกมอะไรเหรอ map อะไร
จะเอาไหมมันแข่งด้วยกันได้
แข่งอะไรเหรอเกมอะไร
แข่งแต่กัปตันอ่ะต้องฝึกนิ้วให้เร็วนะเดี๋ยวกัปตันจอยเข้าตามเรามากัน
เบสแบดวาเหรอแบดวอลเหรอ
เกมเนี้ยลองลองเข้ามา
โอเคไปจอยไป
มีภาษาไทยด้วยเกมเนี้ย
ฟันนี่ฟักกี้ใช่ไหม
กับตอนนี้กัปตัน stream อยู่เหรอ
ใช่ stream อยู่แต่ว่ามัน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 ไม่เด้งหน้า stream อะไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เล่นเล่นไปแล้วกันไม่ไม่ stream ก็คือไม่ stream อะโอเคฉันฉัน
ตอนนี้เรา stream ในตอนนี้เราก็ stream ใน โอ บี เอส อยู่
เอาเหรอ stream อยู่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ stream เราลองอัดวิอัดวิดีโออยู่
โอเค guys อ๋อเกมไอไฟไอไอเนี่ยนะไฟในฟังกินใช่ไหมเฮ้ยมันอ่านไงวะ
กัปตันนะตามเรามานี่ดิมานี่ดิ
เพลงติดลิขสิทธิ์
ตามเรามานี่กัปตันเห็นผมเหลืองๆว่าเนี่ยอะไรเราอะ
เห็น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 
กัปตันขึ้นมาลองมาขึ้นมาในเวทีเวทีนี้ดิเรากัปตันไปอยู่ฝั่งนู้นไปอ่าหนูเราอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
เตรียมพร้อม เอ้ยไม่ใช่ฉันฉันเผลอเลือกเล่นเล่นเดียวอะ
เอานะ เอาทำไม
ตายตาย
เราก็กดเลือกให้กัปตันแล้วนะ
reset ออกได้ไหม
เอ้ยไป reset ทำไมมันก็ได้เหมือนกัน
หรอเออไม่ได้
ได้อยู่แล้ว
มามามาเลย
ตรงที่เวทีเนาะคนมันแยกเอากัปตันไปเดี๋ยวเราอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
เกมอะไรเดียเพลง
เดี๋ยวเราเลือกเพลงให้
โอเค มันมันต้องกดปุ่มปุ่มไหนอะ
เกมตรงไหนเราก็ไม่รู้นะแต่เราเป็นคนเล่นเราแพ้บ่อยมากเลย
ฟอนนายฟังกินเหรอ แป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค
โอ้เสียงดังอยู่
เคเค เฮ้ยมัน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 ต้องกดตรงไหนวะ
ตัด
เฮ้ยมันกดตรงไหนนะ W A S D เหรอ
ย่าง
W A S D อะไรวะเป็นเป็นฉันฉันขอเรียนรู้ก่อน W A S D
เกมนี้ให้กดตามอักษรอะ
เนี่ย W A S D ไม่ได้อ่ะ W A S D ไม่ได้ ต้องกดยังไงวะ W A S D
ทำคะแนนได้ดีอยู่นี่นะแต่ แต่ละคะแนน
นี่ต้องกดมั่วๆเลย
กัปตันอย่าไปกดแบบว่าอย่าไปกดเล่นนะคะนะคะแนนมันจะลด
เออว่ะ
อย่าไปกดเล่นนะคะแนนลดแน่เลย
โอ้ย
ถ้ากดเล่นแล้วคะแนนมันจะลด เฮ้ยกัปตันเล่นโหดอยู่นะ เล่นกำลังดีอะแต่กัปตันต้องฝึกไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ไม่เก่งเหมือนกันเกมเนี้ยตอนแรกเราก็กดมั่วๆเหมือนกัปตันเนี่ยแหละ
โอ้ย ไม่ไม่ไม่ทำไมรู้ป่ะฉันไม่ได้เลยหรอกนะปุ่มปุ่มมันเซ็ตยากเว้ย
แต่ตอนนี้กัปตันฝึกได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเก่งอยู่นะ ไม่ได้ว่านะอันนี้คือเก่งอยู่นะแต่อันดับนี้คะแนนยังเพิ่มขึ้นเยอะอยู่
ไฟในฟันกิน โหแกคะแนนแปดพันเลยเหรอวะ
แต่ฮะ
ทำไมแกคะแนนเยอะจังแปดพันเลยเหรอ
อะไรนะ
คะแนนแกแปดพันอ่ะโคตรเยอะอ่ะ
แบตอะไร
คะแนนแกแปดพันอ่ะทำไมเยอะจัง
ก็ก็เราลองกดตามอักษรเฮ้ยกัปตันพุ่งรัวจังอะเรายังไม่เคยพุ่งเรือได้เท่ากัปตันเลยอะ เฮ้ย
อะไรของแก
เล่นพุ่งโคตรรัว กัปตันกดมั่วกัปตันกดมั่วเปล่าเมื่อกี้นะ
ไม่เว้ยบางบางครั้งก็มั่วบางครั้งก็ไม่มั่วเว้ยถ้าเกิดมั่วมันจะไปไม่ได้เว้ยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันลองเล่นกัน
ทำไมพุ่งรัวจังอะเราไม่ พุ่ง พุ่งพูดเร็วอะยังตกใจเลยพุ่งอะไรโคตรเร็ว
เฮ้ยไปเลยแล้ว
เอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่า
อ่ะ เดี๋ยว ออกออก เอาใหม่เอาใหม่ ฉัน stream อยู่จริงๆป่ะวะ
เอา
เกมอะไรดีเพลงเดี๋ยวฉันเลือกให้ easy เอา easy ไปเลย
เอา เราเลือกไปแล้ว
เอาเอาแล้ว
เอาเราเลือกไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว โอ บี เอส อันนี้